กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องต้องไปกันเบิดกันสู่ทุกคน เป็นทางไทยและทางลาวหรือจากต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ให้สำหรับมื้อนี้บ่าวเก้าก็จะพาพี่พี่น้อง ก็บ่าวเก้าบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเนาะก็พาฝนตกฝนลงพี่น้องเอ้ย ก็สิมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวเก้าบ่มีคลิปลงพี่น้องเนาะ โดย ก็ฝนตกอยู่อาดอาดอาดอยู่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ไปทางใดเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็พอดีมา กินข้าวเฮือนพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ฝนก็ตกลิ้นเลยพี่น้องเอ้ย น้ำก็ท่วมไป เต็มสิท่วมดงมะแง้วแล้วพี่น้องเอ้ย สิเป็นทะเลบ้านดงมะแง้วเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปไปเบิ่งผสมกันพี่น้องเอ้ยผู้ คือให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ สิไปทางไหนได้นี่นะ เอาพอดีมากินข้าวกินน้ำเพื่อนพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ย เอาสบายดีละสบายดีสบายดีชาวเล่น
โอ้ยสบายดีพี่น้องฝนตก
เด้ อสบายดีแม่สบายดี
เด้อข้าวกันเด้อสบาย
เด้อสบายดีพ่อ <laughs> เด้อเด้อ <laughs> เออเด้อพวกพี่น้องเอ้ย
น้องเต็มพูด
น้ำล้น กระพงกระพุ้ยเลยพี่น้องเอ้ยพวก พี่เลือกพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งเลยพี่น้องเอ้ย น้ำจนสิออกแกงพี่น้องไหลดินไหลหญ้าไปเบิดพี่น้องเอ้ย มันนี่ก็พอดีบ่าวเก้าก็สิถ่ายพี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมเบิ่งกันจะได้เดี๋ยวพี่น้องว่าบ่าวเก้าเป็นหยังคือบ่ลงคลิป ไปใส่บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องกันเบิดกันสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย อ๋อตัว แห้งแกแห้งแต่แท้พี่น้องเอ้ย สบายดีปะลุงรู้ล่ะ
ไปไปไป
โดยโดย สบายดีตาสบายดีโดยโดย ไปใช้ไม่ได้เลยทำมันนี่เนาะ
เออนั่งเพื่อน
<laughs> เอ้ย
เดี๋ยวเพิ่มแห้งลาย
โดยทางซาเลยเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำอยู่พี่น้องเอ้ยนะเนี่ย
จะมาทั่วพี่น้อง
ตำมักทั่ว
วิ่งเกียดนะ
ปิ้งเขียดตำมักทั่วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมจำแก้วพร้อมเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
เข้ากลางชายคน
โดย โอ้พี่น้อง เสียงผ้าดังตึ้มๆอีกพี่น้องเอ้ย
โย่
อืม เออ
ไปไว้ลูก
ขึ้นไว้ขึ้นไว้ลูกขึ้นไว้
เฮ้ยใครเขาจะรู้ว่าผม
ย่อไปทางไหนได้นี่พี่น้องไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางไหนก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย แม่น ตกเบิดมื้อเบิดเว้นแต่แต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็กับข้าวแล้วก็ ข้าวเล็กก็
มาเรื่องเลย
เออตะพนกับพนแต่แท้พี่น้องเอ้ย อืม
น้ำท่วมลงแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำพี่น้องเอ้ยนะพ่อ
ใครก็คือที่มาทางคลิปบ้านตรงแล้วก็ได้เหมือนนี้นะ
แห้งเร่งออกมาพี่น้องเอ้ย มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
มากินข้าวกับสาวลื่นเด้อพี่น้องเอ้ย
กินข้าวบ่กับบ่อิ่มมาเด้
กับปิ้งเขียดพี่น้องปิ้งเขียดตัวเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ อาจจะเลยกินพี่น้องเอ้ย กินข้าวกลางสายฝนเลยมันนี่พี่น้องเอ้ย ออกไปทางใดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยโอ้ น้ำจนเรือโอ่งเรือแอ่งพี่น้องเอ้ย
เข้าลุกนี่เนาะ ลงน้ำ
จังใดก็ขอโทษขออภัยน้ำพี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย แต่อยากไปอยากไปก็ไปบ่ได้พี่น้องค่าพ้นน้ำฝนตก
มองไป
พี่น้องทางใดก็ไปยามปลาต้นปลาลี่บ่ละบ่พี่น้องอภัยอะไรเนาะ ไปเลี้ยงงัวก็ยากพี่น้องเอ้ย
เออไป อิ่มแล้วพี่น้องไปบ้านนี่
โอ้ตัวลมพี่น้องเอ้ย
ว่าดัง
พระพระกระดังไพ่อยู่พี่น้องพระว่าเพิ่นก็ได้
เป็นไงเขาเกิดใจกันดีแล้ว
อืม พระกระดังทึมๆทึมๆพี่น้องเอ้ย พาดังให้ป่าลงพี่น้องเนาะ
ยกความคิดว่า เป็นเอง
ฝนตกเบิดมือเบิดเว้นพี่น้องเอ้ย
ข้าวพี่น้องข้าวนี่ที่เฮ็ดขนมเฮ็ดขนมมก
มันจะใช้ขนมบ่มันเนี่ย
แม่น ขนมมก ข้าว
ก็บ่ได้ไปทางใดมันในชาวเลือดมันก็ใช้ขนมมกพี่น้องเอ้ย
ด้วย ข้าวข้าว
มันนี่จะออกไปทางใดบ่ได้เลยเนาะชาวเลือด
แม่น ไปถ่ายคลิปบนไกลบ่ได้แล้วมัน
อืม ถ่ายคลิปทางใดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็ถ่ายบ่มีบ่มีคลิปหยังก็สิถ่ายคลิปนี้แหละให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพี่น้องเนาะฝนตกกะ
นักแล้ว
จังไดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องกันเบิดกันทุกทุกคนพี่น้องเนาะ โดย โอเคพี่น้องเนาะก็บอกก็ก็สิขอเพียงจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่มีคลิปไปทางใดพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้ง
หลานสบายดีป่ะลูกแม่
บ่าวเก้าเด้อพี่น้องเนาะ สบายดีป่ะลูกลูก
สบายดี เล่าหน่อยไหม นะ
เด้อ ก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเก้าเด้อพี่น้องเนาะ ก็ถ้าว่าบ่าวเก้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย อันพี่น้องกันเบิดสุผู้ทุกคนเบิดกันสุหม่องสุบอนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย สุดท้ายนี้บ่าวเก้าขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี